สวัสดีครับพี่น้อง ลุงทองกะ พามาชม ต้นมะนาวเนาะครับผมต้นมะนาวที่ลุงทองเคยถ่ายลงให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับผมช่วงเพิ่นเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะ เพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้องหน่วยเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะครับผม หลังจากที่เป็นดอกมา2 เดือนเนาะครับผม3 เดือนแล้วเนาะครับผมที่เป็นหน่วย ลุงทองก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งตอนนั้นก็หน่วยน้อยๆเนาะพี่น้องมาเบิ่งตอนนี้บานนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยหน่วยใหญ่ซำไอ้ไข่เป็ดไข่ไก่เลยพี่น้อง โอ้หน่วยงามแห้งครับผมนี่คือไอ้ มะนาวไร้เม็ดเนาะครับผมหอมพี่น้องนี่ ทั้งหอมทั้งอันนี้เลยนี่น้ำก็หลายพี่น้องนี่ มะนาวพันธุ์นี่เนาะครับผมนี่ ลุงทองกับหูซื้อเพิ่นเป็นทางการดอกพี่น้องลุงทองก็หูแต่ว่าเป็น มะนาวไร้เม็ดเนาะครับผม น้ำหลายหอมพี่น้องตำส้มบักหุ่งเฮานี่โอ้แซ่บ เพิ่นหอมพี่น้องโอ้ดกแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ลุงทองบิดออกหลายเติบอยู่เนาะครับผม นี่บิดออกหลายเติบอยู่ เพิ่นเป็นหน่วยเมื่อกี้นี่ลุงทองก็ได้ มาเอาอันนี้ฉีดออกเนาะครับผมให้เพิ่นห่วงดอกลงเนาะครับบ่ให้เพิ่นติด ย่านต้นเพิ่นตายเนาะพี่น้องเนาะต้นเพิ่นก็สูงอยู่เม็ดกว่า <laughs> ลุงทองติดไอ้ต้า ไอ้ต้อนเอามาปลูกเนาะครับผมนี่พี่น้อง โอ้ยหน่วยคักเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือมะนาวไร้เม็ดเนาะครับผม เบิ่งงาเพิ่นก็ดีออกมาพี่ละพี่น้องพี่ งาเพิ่นยาวเนาะครับผมนี่ งายาวก็ลุงทองก็ ว่าสิมาตอนเอามานี่แหละนี่พี่น้องตอนเอามานี่ออกไปไว้จะปลูกเนาะครับผมนี่กิ่งนี่งามแห้งพี่น้องนี่ กิ่งนี่งามแห้งเลยเนาะครับผม ตอนใบเนาะครับผมตอนขยายพันธุ์ไว้ นะครับ โอ้ยหน่วยเพิ่นอยู่ทางใต้เพิ่นพี่น้องแนมก็บ่เห็นดอก เนาะครับพูนพี่น้องเบิ่ง หน่วยใหญ่แห้งเบิ่ง <laughs> เนาะครับผมโอ้หลายพี่น้องหลาย ดกคักนะครับผมเป็นรอยหน่วยเลยพี่น้องนี่ตัวนี้หน่อยนี่ นะครับผมพี่น้อง ดกแห้งดีๆนะครับ นี่ฟังทางนี้ก็ก้องกันจนพูนอยู่ <laughs> ทางในเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ยพูน หน่วย ก้องกันจนพูนอยู่ครับพูนนี่เห็นบ่น้อพี่น้องเฮา เห็นอยู่ดอกเนาะครับเนาะก็แจ้งแน่อยู่ลุงทองก็มาจาก งานค่ำๆนะครับผม นี่โอ้หน่วยสุดยอดเลยพี่น้องนี่มะนาวไร้เม็ดเนาะ ลุงทองฉีดแคลเซียมโบรอนไป2 เทื่อพี่น้องตอนเพื่อนเนยหน่อยๆกำนิ้วมือนี่ลุงทองก็ฉีดเนาะบานนี้ลุงทองก็ มาฉีดอีกหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ประมาณผมมือเฮาเนาะครับผมบานนี้ลุงทองก็บ่ได้ฉีดอีกเลย เบิ่งพี่น้องหน่วยเพื่อน โอ้ขากแห้งขากแห้งพี่น้องเอ้ย เนาะครับผมบ่ทนกินเลยบ้านนี้พี่น้องบ่ได้ขายดอกครับผม เขตบ้านลุงทองเพิ่นพากันปลูกไอ้มะนาวไว้กินเองกะหลายครอบครัวเนาะครับผม ส่วนมากแหละเอาไว้กินเองไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะครับผมเวลา เขามาเยี่ยมมาย่างไปเจไปกินกันเนาะครับหม่องบ่มีก็บ่มีเลยเนาะครับผมพี่น้อง อ่ะกับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องเอา มะนาวไร้เม็ดมาฝากมาตอนพี่น้องตอนค่ำๆกันเนาะครับผม ลุงทองก็สิได้มา ไอ้ ตอนเอา ออกเป็นโอ้หลายงาอยู่พี่น้องนี่ มีแต่งางามๆเลยเนาะครับผมมีแต่ยอดงามๆเลยนี่ ตอนเอาไปไว้จะปลูกอีกเนาะครับผมขยายพันธุ์ไว้จะปลูกกิน อีกเนาะครับผมอ่ะก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับผมพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับลุงทอง เกษตรแบบอินทรีย์อีกคือเก่าเนาะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม